ครับผมวันนี้ก็จะมาสอนการ เปลี่ยนชื่อ Facebook ไม่ให้มีนามสกุลนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน การเปลี่ยนชื่อนะครับเขาเปลี่ยนกันยังไงเดี๋ยวมา ติดตามกันเลยนะครับ
Love me, I love me, I love me, I love myself anyway. Breaking all the rules. So
ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็ มาเจอกันอีกแล้วนะครับช่อง M-leg CHANNEL นะครับวันนี้ก็จะมาสอนการเปลี่ยนชื่อ Facebook ไม่ให้มีนามสกุลนะครับ ขั้นตอนการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนกันยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเข้าไปที่แอป Facebook นี่เลยนะครับเนี่ยแอปนี้นะครับ กดเข้าไปเลย พอกดเข้าไปแล้วอันนี้จะเป็นหน้าฟีดข่าวของเรานะครับให้เรากดตรงที่ ปุ่ม3ขีดนี้นะครับปุ่มนี้นะครับ กดเข้าไปเลย พอกดเข้าไปแล้วให้เราเลื่อนลงข้างล่างนะครับ เลื่อนแล้วไปกดตรงที่คำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวของเรานะครับตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงด้านล่างเห็นด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็กดที่คำว่าเปลี่ยนภาษานี้นะครับตรงภาษานี้ครับ เราไปเข้าไปกดตรงนี้นะครับกดเข้าไป เราก็เลือกไปเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนภาษาเป็นอินโดนีเซียนะครับอยู่ไหนเราก็หาดูนะครับ เนี่ยส่วนผมจะเจอแล้วนะครับเนี่ยครับ อินโดนีเซียนะครับเปลี่ยนภาษาเป็นอินโดนีเซียก่อนนะครับกดเข้าไป นี่นะครับรอสักครู่นะครับ แล้วก็ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เราเข้าไปดูอีกรอบนะครับ เหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับกดเข้าไป นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราไปดูภาษาอีกรอบหนึ่ง เข้าไปดูว่ามันเป็นอินโดนีเซียหรือเปล่านะครับ นี่นะครับคือตรงนี้นะครับ มันเป็นอินโดนีเซียนะครับเป็นภาษาของอินโดนีเซียนะครับ พอมันเป็นแบบนี้แล้วเราก็ย้อนกลับก่อนนะครับ เราก็เข้าไปที่ การตั้งค่านะครับตัวนี้นะครับ กดเข้าไปที่ตรงนี้ กดเข้าไปเลย นี่นะครับแล้ว เราก็ไปกดที่ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนชื่อของเรานะครับกดเข้าไป นี่นะครับอันนี้จะเป็นชื่อเดิมของผมนะครับ ธนวุฒิมูลสตินะครับจะเป็นชื่อเดิมของผมนะครับแล้วก็กดตรงที่ชื่อเราเข้าไปครับกดตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย นี่นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับให้เราเปลี่ยนชื่อนะครับนี่นะครับ พอเราทำถึงที่แบบนี้นะครับเราก็กลับไปที่โฮมก่อนนะครับกดไปที่บ้านก่อนนะครับ กดเข้าไป แล้วเราเข้าไปที่ Google Play Store นะครับเนี่ย คือแอปตัวนี้นะครับ เข้าไปโหลด แอปแอปหนึ่งนะครับชื่อว่าแอป Panda Panda VPN นะครับ ก็พิมพ์ภาษาอังกฤษเข้าไป PAN นี่นะครับ Panda VPN ตัวนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ Panda VPN นะครับ กดเข้าไปแล้วก็ค้นหา แล้วก็กดติดตั้งนะครับ กดติดตั้งเสร็จ แล้วก็กดที่คำว่าเปิดไปเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ติดตั้งก็ไปติดตั้งก่อนนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วเราก็กดเปิดเข้าไปนะครับ กดเข้าไป แล้วเราก็จะเห็นคำว่าตัวนี้นะครับคำว่า on นะครับ เนี่ยตัวเนี้ยเราก็เลื่อนขึ้นด้านบนนะครับ เลื่อนขึ้นไป นี่นะครับก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็กดตรงที่คำเดี๋ยวเลื่อนขึ้นอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะครับ สักครู่ ถ้าเรากดที่ตรงนี้ก่อนนะครับ เนี่ย กดไปตรงนี้ก่อนนะครับ กดเข้าไป แล้วเราก็ไปกดดูคำว่าประเทศอินโดนีเซียเมื่อกี้นะครับ เราไปหาดูก่อนนะครับ เดี๋ยวมันอยู่ไหนนะอินโดนีเซียนี่ครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นตัวนี้ เรากดดูโฆษณาฟรี เราก็ดูโฆษณาก่อนนะครับ รอสักครู่นะครับ
อุปกรณ์ถ่ายภาพ โทรศัพท์มือถือ และอุปกรณ์เสริม อัปเดตสินค้าใหม่ทุกวัน โหลดแอปแล้วช็อปเลยที่ Shopee เท่านั้น
เมื่อเสร็จแล้วเราก็กดผิดตรงนี้แล้วครับ กดปิดเข้าไปตรงนี้เลย แล้วก็เราก็กลับมาหน้าเดิมก่อนนะครับ แล้วก็เปิดอันนี้ขึ้นไป มันก็จะกลายเป็นคำว่าเกี่ยวข้อง แล้วเราก็กลับไปที่หน้าโฮมก่อนนะครับ ก็คือกดปุ่มบ้านนั่นเอง กดเข้าไป แล้วก็เข้าแอปเหมือนเดิมครับ แอป Facebook เหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็สามารถตั้งชื่อโดยไม่ต้องนามสกุลนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่ออะไรก็ได้ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เปลี่ยนเป็นชื่อนะครับ ไม่มีนามสกุลนะครับ นี่นะครับ ผมจะเปลี่ยนแค่ชื่อนะครับ แต่ไม่มีนามสกุลนะครับ เปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับ ในเมื่อเราเลือกชื่อเสร็จแล้ว เขียนชื่อเสร็จแล้วเราก็กดตรงปุ่มนี้นะครับ ปุ่มสีฟ้าตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะฮะ แล้วเขาจะให้เรายืนยันรหัสนะครับ รหัส Facebook ของเรานะครับ เราก็กรอกรหัสของเราเข้าไปนะครับ ในเมื่อเรากรอกเสร็จแล้ว เราก็กดยืนยันเลยนะครับ ที่ตัวนี้ปุ่มตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลย นี่นะครับ ก็คือเราได้ชื่อแล้วนะครับคำว่าเด็กดีนะครับ โดยไม่มีนามสกุลนะครับ คือมันเสร็จแล้วครับ เปลี่ยนเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะกลับไปที่หน้าเฟซของเราดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมกดปิดก่อนนะครับ กดปิดก็ได้ไม่ต้องปิดก็ได้นะครับ กดย้อนกลับแบบนี้ก็ได้นะครับ ย้อนกลับก่อนนะครับ ย้อนกลับทั้งหมดก่อน แล้วกดที่บ้าน แล้วก็รีเซ็ตสักครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ พอรีเซ็ตเสร็จเราก็ลองเข้าไปดูนะครับ หน้าเฟซเรานะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้จากธนาวุฒิมูลสติ เป็นแค่ชื่อเด็กดีแต่ไม่มีนามสกุลนะครับ นี่นะครับขั้นตอนในการเปลี่ยนชื่อนามสกุล เปลี่ยนชื่อโดยไม่มีนามสกุลก็แค่นี้เองนะครับ นี่นะครับ คือเราเปลี่ยนเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรารีเซ็ตก่อนนะครับ ตรงหน้านี้ที่เป็นชื่อเดิมของเรา เราไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสักพัก เดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนให้เราเองนะครับ แต่หน้าเฟซของเรามันเปลี่ยนแล้วนะครับ นี่นะครับ เราไม่ต้องไปซีเรียสตรงนี้นะครับ นี่นะครับ คือเปลี่ยนให้แล้วนะครับ ดูนะครับ ก็เฟซของเราเปลี่ยนชื่อโดยไม่มีนามสกุลก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะอัดคลิปใหม่ลงไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ ในเมื่อเราตั้งชื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่แอป Panda VPN เหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไปก่อนนะครับ จากเมื่อกี้นะครับ ให้เราไปกดปุ่มนี้เป็น off กดเลื่อนลงข้างล่างนะครับ ปุ่มนี้นะครับ กดเลื่อนลงข้างล่างนะครับ กดเลย กดแบบนี้นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กดหน้าโฮมเข้าไป คลิปนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Love me, I love me, I love me, I love myself anyway. Breaking all the rules. So.